สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวขนมช็อกโกแลตแบบเครื่องพยาบาลกับอะไรไม่รู้ค่ะ เนี่ยเราจำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่มันก็อร่อยนะ เราจำยี่ห้อมันได้ แต่มันจำไม่ได้เหมือนกัน โอเคงั้นเราจะมารีวิวนี่ก่อนเลยค่ะ นี่จะเราแกะจากรถมาแล้ว นี่ค่ะ แล้วเราก็จะฉีกเลยค่ะ เรากินไม่ต้องแกะตามรอยแล้วค่ะ ครั้งนี้ฉีกไปเลย ขอไปทำโรด้วยแหละ <laughs> ใช่ไหมได้ แกะไม่ออก แกะไม่ออก
วาย ทำไมหนูไม่แกะเองอะคะ
แกะไม่ออก
เอาไว้ ทำไมแกะไม่ออกอะคะ
ใช้การขี้โกงเอง
ไว้อุ้ยช็อกโกแลตกวางเลยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ช็อกโกแลตกวางเลย
เขา เขาได้แตกเขาหัวแตกค่ะ เขาไปล้มมา
ไว้
เขาไปล้มมาจากห้องค่ะ เขามันเขาล้มมาจากที่นี่ค่ะ โอ้โห คุณแม่ของเราสามารถมากเลยนะคะ นี่เราไม่ใช่กล้องนะ โอเคเนี่ย
อย่าให้หกนะคะ
อ่าหักเลย
อย่าให้หกนะคะ โอ้โหอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นพัตยาค่ะ
อ๋อไอกินพัตยาได้ยังไงอะคะ
มันเป็นช็อกโกแลตค่ะที่ดำๆ
อ้าวเหรอคะพัตยาหรือช็อกโกแลตกันแน่คะเนี่ยอันนี้กินอะไรคะ
พัตยาช็อกโกแลตค่ะ
อันนั้นอะไรคะว่ายหล่นแม่บอกแล้วว่าอย่าหล่นใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
อ๋อ
ทำไมทำอย่างนี้ บอกแล้วว่าอย่าหล่นนะคะ
ห้าบอก
อืม โอเคค่ะ
อืม น้ำลายหกค่ะ
ทำลายหกด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะหลังจากการกินครั้งนี้ รู้สึกว่ามัน
เราจะกินยาเม็ดแล้วนะคะอันใหญ่ยักษ์เลยค่ะอันครึ่งหนึ่งนะคะ
หกหมดแล้วนะคะ
สีฟ้า
หมดแล้วค่ะ
ทั้งยากับยาเม็ด อ่ะ ยาแบบน้ำกินแล้วอุ
อย่าให้หกค่ะ
อร่อย
โอ้โห เฮ้ยแล้วทำไมเช็ดกางเกงอะคะเช็ดมือที่กระดาษทิชชู่สิคะ
ขอโทษค่ะ
โอ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้รีวิวอะไรเนี่ย รีวิวได้สกปรกมากเลย หล่อน เออเช็ดกระดาษทิชชู่นะคะเรามีกระดาษทิชชู่ให้เช็ดนะคะทางเรา มีกระดาษทิชชู่ให้พร้อมเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยมาก ต้มผักโบ
ใช้ไก่ชูนะคะ ดูไหม
น้ำลายหกอีกแล้ว อืม
อย่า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 ทำให้มันหกนะคะลูกอ่ะ อ่ะนี่ค่ะ เอาไว้
อืม
แม่บอกว่าอย่าหล่นนะคะลูกอ่ะ เดี๋ยวก่อน นี่นะคะ เฮ้ยนั่นเดี๋ยวได้ก่อนนี่
อืม
ต่อไปอะไรคะ
นี่ค่ะขนมอะไรที่เราไม่รู้จักขอ
ขนมอะไรคะเราจะรีวิวอะไรคะทำไมไม่พูดเลยคะ
จำไม่ได้ขนมยี่ห้อนี้ ชื่อห้อไหนด้วยค่ะ อ๋อลืมแกะ
ต้องแกะเหรอคะ แกะไงคะ อ่ะไว้เอาให้เพื่อนๆดูสิคะ เอาให้เพื่อนๆดูสิคะ เร็วเอาให้เพื่อนๆดูก่อนเลย
นี่
เป็นไรคะเอาเอามาใกล้ๆกล้องค่ะ กินให้ดูเลยค่ะ กินให้ดูเลยค่ะ
แป๊บนึงค่ะเคี้ยวช็อกโกแลตอยู่ค่ะ
อืม รสชาติเป็นยังไงคะ
แป๊บนึงยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
อ้าวเหรอ โอเค
มาถามทำไมคะ
อืม โอ้โหยืยหนึบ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 ทานอย่างน่ากินเลยอ่ะเหมือนสก๊อตเทปเลย อือหืออือหืออือหือ โอ้โห เป็นสก๊อตเทปเหรอคะเนี่ย
เปล่าเป็นสก๊อตเทปปลอมค่ะ
จริงเหรอคะสก๊อตเทปสีแดงด้วยมา
อืม
มิได้ดึงกินเดี๋ยวคุณแม่คุณแม่จะดึงให้นะคะ
โอ้โหยาวมาก เอายาวอีกยาวอีกมันไม่ถึงปาก
โอ้โห ให้เขาให้เพื่อนๆดูสิคะ
เยอะมากไม่ยาวมากเลยนะ
โอ้โหให้เพื่อนๆดูสิคะ ไว้ กินดีๆค่ะ กินดีๆค่ะให้เพื่อนๆดู ว่าว้าย
เยอะมาก
ยาวขนาดไหนคะเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
ยาวขนาดที่จะยาวได้เลยค่ะ
อืม ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่แกะกระดาษออกนะคะให้หมดเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวมิลี่จะกินกระดาษไม่ได้นะคะ อ่ะ
อื
อ่ะกินค่ะกินค่ะ
ม
กินค่ะ อือหือกินเข้าไปเลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะต้องไปเอาน้ำมาก่อนค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าทำไมคะน้ำคิตตี้เลยค่ะเอาน้ำคิตตี้มากินเลยค่ะที่อยู่ในตู้เย็นค่ะคุณแม่แช่ไว้ให้แล้ว
นี่ค่ะน้ำคริสตี้ อืม อืม น้ำคิตตี้แหละ นี่เติมมาร้นเลยนะคะ โอ้โห อยากขำเลย เป็นแบบนี้แล้วเหรอ
ไว้ ใช่
คุณตากล้องคะทำไมมันเป็นแบบนี้คะถือให้ดิฉันเลยค่ะ
อ้าวหล่อนกินได้เลยค่ะ
ฉันไม่ใช่หยอดนะคะตากล้อง
อ่ะกระดาษทิชชู่ค่ะหล่อนอ้าเช็ดกางเกงไม่ได้นะคะ กินดีๆค่ะกินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปล้างมือค่ะลูก
อื
อื
ม
ม
เดี๋ยวคงได้รีวิวกันล้างมือนะ
ค่ะ
อื
อย่าให้น้ำหกนะคะน้ำใกล้จะหกแล้ว
ม อืมปากเหมือนกัน
ไว้อิ่ม
ไม่
ถ้างั้นเราทำเป็น อย่างนี้เลยนะคะเข้าไปหนึ่งคำเลยค่ะ
เขายังทำได้
คุณจะทำได้หรือไม่คุณจะสามารถหรือไม่ คุณจะสามารถหรือไม่ ติ๊กตักไอ้ยอย่าไปเช็ดขาทำไมล่ะคะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าน้องวีลี่จะยัดเข้าไปได้ภายในหนึ่งคำหรือเปล่าเอ่ยแทมทะละแลมแทม กินน้ำก่อนอ่ะ ปึ๊บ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 โอ้ย โอ้โหหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ปึ๊บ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  พอยัง โอ้ย อ่ะอุ้ยโหโห อุ้ยคุณวีลี่ทำไมหล่อนเนี่ยชอบ
จะพูดจะพูดอะไร
โอเคโอเค
เดี๋ยวเขาดูชื่อ
อ๋อโอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เรากลายเป็นชอบเก่าเลย
โอเค
ไม่ไม่
ค่ะ
เดี๋ยวครึ่งหนึ่งเลยนี่
ถึงครึ่งที่ไหนละอ่ะเข้าไป one two three four five โอ้ยแทม
อ่า อย่าไปสิ
แทมทะละแลมแทมแทม
one two three four
one
one two three แป๊บนึง
three อ้าว เอาเข้าปากให้หมดสิ
ฮะฉันจะไม่ได้จ้ะ
เข้าไปเลย อ้าวเข้าไม่ได้อีกอะไรวะ ยังเหลืออีกนะคะเนี่ยยังเหลืออีกนะคะเนี่ย อ้าวค่ะ
มาให้ฉันถือละ
อืม
อืม อร่อยมาก ตาอยากพริบแต่กระพริบไม่ได้ ครั้งนี้เราจะต้องมองท่านผู้ชมให้ได้ นี่เราเพิ่งสระผมมานะคะ ปั่นหูแล้ว น้ำหนัก กลายเป็นสีส้มใช่ไหม ของเรามองเป็นสีแดงในภาพจริง แล้วไอ้นี่เราไม่เราอยู่ในโลกจริงๆนะคะเรายังไม่หายไปไหนค่ะ ท่านผู้ชมเนี่ย เรายังไม่หายไปไหนนะคะถ้าใครอยากคอมเมนต์มาเลย
โอ้โหกินใกล้จะหมดแล้วนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะกินน้ำค่ะกินน้ำโอ้โหน้องเขาจะกินหมดหรือเปล่าเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้จะทำให้เหมือนอาหารเลยค่ะ
อือหือ แทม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  แทมแทม
มันถึงไม่ไหวแล้ว อย่างนี้เลย
เอ้ยเช็ดอีกแล้วทำไมต้องเผลอเช็ดตัวตลอดเลยค่ะอย่างนี้เขาเรียกนิสัยไม่ดีนะคะในการเช็ดตัวเนี่ยค่ะ
อืม
จะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย คุณจะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหจะกินหมดไหมเนี่ย
ดูดิน้ำเหลือไอ้น้ำเหลือเป็นน้อยเลย
เหลือน้อยเลยเหรอคะ
ค่ะไอ้แบบเนี้ย เนี่ยประมาณนี้
ค่ะอ่ะเข้าไป เหมือนไม่อยากจะกินแล้วอะค่ะดูจากหน้าค่ะดูจากหน้าหล่อนคนนี้เหมือนไม่อยากจะกินเลยนะคะ อ้าวยัดเข้าไปเลยค่ะยัดเข้าไปเลยค่ะสู้สู้วิลลี่สู้สู้ไอ้อย่าโดนน้ำนะคะวิลลี่สู้สู้วิลลี่สู้สู้วิลลี่สู้สู้
บอกชื่อ
อ้าวห้ามพูดเหรอ
อืมห้ามพูดชื่อ
อ้าวเหรอทำไม
ห้ามเชียร์ห้ามเชียร์
โอเคชื่ออะไรนะ
ห้ามบอก
โอเค
ใครห้ามต้องให้เขาคอมเมนต์มาหาหนู เขาถึงจะได้พิมพ์
อ๋อโอเค ให้คนคอมเมนต์ถึงจะได้พิมพ์ใช่ไหมโอเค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 
สู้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 อย่างเดียวก็ได้
โอเค
สู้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 
สู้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 
ตาย
สู้สู้
ไว้ลาย
สู้ตายสู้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  ฉันว่าหล่อนคงจะทานได้หมดแล้วนะคะตอนนี้ หลังจากที่ดูเหตุการณ์แล้วนะคะดิฉันคิดว่าหล่อนสองหล่อนคนนี้น่าจะทานไม่หมดนะคะ อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยมาก
แล้วทำไม ถึงไม่ทานนะคะ
แอะก็มาติด
เอ้ยอย่ามายุ่งกับฝาค่ะหล่อน
แอะ แอะ อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย เล็กแหละ มันก็แบบนี้ค่ะ
กินเข้าไป จบการรีวิวหรือยังคะ
ยังเลยค่ะอาหารยังอยู่เยอะเลยค่ะ You know You know ค่ะถ้าจะตลกไหมคะ น้ำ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 
อ่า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 เริ่มแล้วนะคะอ่าเช็ดอีกแล้วค่ะ เป็นคนที่ดื้อจริงเลยนะคะ
ดูนี่นะคะ
เอ้ยอย่าทำพื้นพื้นไม่ได้ค่ะ สกปรกไม่ดี
มือฉันจะจมลงไปแล้วนะ ปุ๊บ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 หนำโอ้เอาไม่ออก ทุกคนเห็นไหมรอยมือมือเห็นไหม อ่ะ มันเหมือนกับโจรไหมคะ นี่ค่ะ ป๊บ เหมือนกับโจรนะ เฮ้ย
อ่าอ่า
เอ้ยขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้แล้วอูขนมที่เราขโมยมาได้ ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะทำให้เหมือนฉากเลย
เร็วรีบๆทานเลยค่ะ
นี่
ฉันว่าจบ
เดี๋ยวเรา
จบการรีวิวหรือยังเอ่ย
เดี๋ยวเราจะทำให้เหมือน
เอ้ยมือแล้วค่ะ
ติดมือเหรอคะ โอเค กันเปียกเปียก จุ๊บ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 ดีค่ะเราจะทำให้เหมือนกับเราขโมยของ มา
โอเค
ทุบตบ โอ้โห บายบาย See you again next time นะคะ บายบาย ตัว